ไป ลุกเข้ามาเร็ว เข้ามารอก่อนเร็ว นี่ดูดิ นี่ดัมมี่เข้ามาแล้วนี่ ดำจะนอนไหน ดำจะนอนไหน หลุมนี้เหรอ <laughs> อ่า แม่ยังไม่เข้ามา โอ้ยแม่อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย ดูดิดูสองคนนี้ดิมันรีบมันรีบ รอก่อนได้ไหม <laughs> ประจำตำแหน่งกันเร็วจังเลย รอก่อนแม่อาบน้ำอยู่แป๊บหนึ่งนะ นอนรอที่นี่แหละ ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้ว นะ โอเคนะ ลุกป่ะลุก ไม่ไม่แจ๋ถ้าหนูนอนให้แม่ใส่เสื้อไม่ดีเลยดูดิ ไปลูกป่ะ ไปไปนะ ไปเร็วไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ย วันนี้ฝนตกจ้า อากาศเย็นจ้าหมูอ้วนมาแล้ว เหลือพี่โด อ่ะนอนนอนตรงนี้เหรอให้พี่โดนอนที่นอนเหรอลูกเหรอ ใช่แม่
ได้ให้เข้า
เออ ลุกเองก็ได้แล้วทำให้วุ่นวายทำไมเนี่ย ก็ให้ให้กินก่อนสักคำสิหมีมันจะได้อยู่เฉยๆ เออ ยากอยู่คนเดียวมาเลย มาเดินถือขนมเข้ามา แล้วกินให้หมดตั้งแต่หน้าห้องแล้วไม่ต้องเอาเข้าห้อง เดี๋ยวอ้วนมันเห็น เดี๋ยว ดึงเสื้อลงดีๆเอากิน หมีเอาอีกแล้ว
เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อืม
อืมใส่คอลล่าแล้วเข้าห้อง ไปใส่ในห้องก็ได้ปะเข้าห้องไป
ของแม่ให้เจ้าของ
ไป ใส่คอลล่าเดี๋ยวพี่โดเกาแผลอีกนะไป
ไป
ไปเลย โอ้ทำไมอุปกรณ์พี่เยอะจังเสื้อพี่ก็ต้องใส่คอลล่าพี่ก็ต้องใส่เอาผ้าห่มหมูอ้วนนะ เดินมาจ้ะ
จ๊ะเอ๋
จะไปไหน
ไปไหน ไปไหน
ประจำที่ยังไงดัมมี่
ที่ประจำที่
เมื่อกี้
ประจำที่ประจำที่ประจำที่
ไอ้ดิข้ามเขตอ่ะ
นี่มาทางนี้
ดิข้ามเขตอ่ะ
โอเค
เออ
มามา เออ ไม่เขี้ยวอีก
ดำนี่ป้อนหายป้อนหายเลย
หนักพุงเลยดิ
คนละแท่งนะพอ
พอ พอได้นอน
หนูดูเสียงกินดิ
จ๊ะจ๊ะจ๊ะ เจ็บเจ็บเจ็บ ตื่นยัง
<laughs> กินแล้วแม่แล้วหมดแล
หมด้แล้ว
ว นอนได้ เอ๊ะหันมาเข้าพร้อมกันอีก <laughs> โอเค นอนได้นอนได้พอแล้วหมดโควต้าใช่แอบเอาให้กันอีกนะน่ะออกห้องไปแล้วน่ะ เออ
นอนพอแล้วลูก